จากวันนั้นที่เราแยกจากกัน ฉันรู้ดีเป็นเพราะอะไร แต่เธอนั้นยังคงเที่ยวบอกใคร ว่าตัวฉันเป็นคนบอกลา น่าสงสารเหลือเกิน เธอโดนทิ้งขว้าง ใครๆได้ฟังว่าฉันช่างโหดร้าย กาแฟ เดี๋ยวปาจะไปสวนผักค่ะ มื้อนี้ปาตื่นขึ้นมาปายังบ่ออกไปข้างนอกประตูบ้าน ตอนนี้ประมาณ 11 นาฬิกา เดี๋ยวปาสิเบิ่ง ปาย่างผ่าน พี่หม่อม พี่หม่อมตอนยังมีผม ให้เบิ่ง ประมาณนี้ ปากำลังเกิดค่ะ เพิ่นเกิดก่อนปาหลายปี บ่แม่นหยังดอกค่ะ เอาโอนิดนึง เอาโอนี่ก็หมายถึงว่า คิดถึงความหลังเนาะเนาะ ก็เลยร้องเพลงนี้ คิดถึงเพลงนี้ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวปาขอวางแก้ว เพลงที่ปาร้องนะคะ ชื่อเพลงว่า คนฉลาด คันปาเอ่ยชื่อบ่ผิดเด้อค่ะ เป็นเพลงของ โอ้โห โอ้โห <laughs> เป็นเพลงของพี่ปางค่ะ ปาย่างออกมาปาได้ยินเสียงว่าเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็สิมี เพิ่นเฮ็ดเวียกยามมื้อเว็นนะคะ เพิ่นพากันเฮ็ดเวียกดีๆ นะคะ คนทางเนี่ย อันเพื่อนบ้านที่เป็นแม่บ้านนะคะ อยู่ข้างบ้านเนี่ย เพิ่นตัด <laughs> ขึ้นปีนบันไดแล้วก็ตัดฮั้ว รั้วบ้าน รั้วบ้านที่ทำโดยปลูกต้นไม้ให้เป็นรั้วบ้านนะคะเนาะ เพิ่นขึ้นบันไดแล้วก็ตัดนะคะ เฮ็ดงานซอยกันดีๆ ค่ะ คนข้างบ้านปา เป็นแฟนกัน ลูกสองแล้วนะ แต่ไปย่างป่านะคะ ปาอาการบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ เซาเมื่อยได้สองมื้อแล้วค่ะ แล้วทีนี้คลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ปาก็ได้ไปทำการสแกนร่างกายเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะเช็ค ปามีนัดตั้งนานแล้วค่ะ นัดประมาณ 3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ยกเลิกนัดปานะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยโควิดนะคะ คนจะป่วยอิหยังก็ตามแต่ ถ้าบ่สะดวกก็คือบ่ให้มานะคะ หมอทางนี้ ปาก็เลยเอาโอ คิดถึงเมืองไทยค่ะ คิดถึงหมออยู่บ้านเฮานะคะ นี่แหละค่ะ ความบ่สะดวกที่สุดเลย หนึ่งในความบ่สะดวกที่สุดในการที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ต้องไปหาหมอเจ็บป่วยนะคะ ที่จริงกะ ถ้าจะปล่อยให้ป่วย ถ้าจะปล่อยให้หายเอง บางโรคนะคะเนาะ ลางโรคมันก็ยากเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมียารักษาแม่นบ่ค่ะ ถ้าป่วยตอนแก่นี่ปาอาจจะปล่อยให้มันแบบเป็นไปตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาก็ยังมีลูกที่ยังบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีพ่อแม่ที่เฮาห่วงอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็การที่ได้มาอยู่ต่างประเทศนี่มันก็เป็นโชคชะตาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่าคิดถึงเพลงนี้ คิดถึงแบบความ <laughs> หลัง ความที่แบบว่า เออ แต่เฮาอยู่เมืองไทยนี่ เฮาก็คือสิแบบเป็นสภาพอีกจั่งหนึ่งนะคะเนาะ บ่รู้สิเป็นสภาพใดเนาะค่ะเนาะ กะโควิดนี่ก็เฮ็ดให้อิหยังเปลี่ยนแปลงหมดโลกเลยค่ะ กลับบ้านก็ยาก การที่จะไปเครื่องบินนี่ก็ต้องประมาณว่าต้องไปลงชื่อไว้จะเดินทาง แล้วก็เหตุผลใดที่จะกลับไปเมืองไทยอิหยังเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่สะดวก มันก็ต้องไปกักโต หลังจากที่เฮาให้เหตุผลเขาแล้ว เฮาก็บ่ได้แบบจะไปถึงบ้านเลยทันที แต่ว่าปาคิดว่ามีบางประเทศบ่ที่บ่ต้องกักโตบ่ หรือจั่งใดนะคะ สถานการณ์ทุกมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อยู่ปลายทาง สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศที่ต้องกลับไปเมืองไทย เมืองไทยคือปลายทาง จุดหมายปลายทางเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าต้องกักโตบ่ คันจั่งใด คันผู้ใดรู้อิหยังก็อัปเดตให้ปาฟังให้เด้อค่ะ นั่นแหละค่ะ ถึงเฮาบ่กักโต เฮาก็ต้องไปอยู่ที่แบบ ไปอยู่บ้านที่แบบบ่ได้ไปใกล้ชิดกับไผ ต้องระวังตัวเอง ต้องเซฟคนที่เฮาไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นปาได้ไป ปาก็ต้องเซฟตัวปาเอง เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเจ้าของบ่ป่วยบ่เป็น ที่จะแบบเอาโรคไปติดเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ต้องระวังคือกัน โชคดีว่าปามีบ้านที่สามารถแยกอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ มีสวนมีหยังอยู่นะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่า โควิดนี่เฮ็ดให้ <laughs> รวนหมดเลยค่ะ สภาพ ผู้ใดอยู่ห่างแฟนก็เนาะค่ะ ต้องเป็นช่วงที่วัดใจอย่างคักเลยค่ะ ถ้าผ่านพ้นโควิดนี่ไปได้ ยังเป็นแฟนกันอยู่ จะดีมากๆเลย ช่วงนี้เป็นช่วงวัดใจ จะได้รู้ว่าคนรัก คนไม่รักเรานะคะเนาะ เป็นจั่งใดนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้อากาศดีมากนะคะ ยังบ่ได้ไปส่องเบิ่งผักเลยค่ะ พืชผลปาคันบ่ใหญ่เนี่ย ก็ต้องทำใจนะคะ หว่านพืชหวังผลนี่มันสิได้ผลหรือมันสิบ่ได้อะ อันนี้ก็สิแล้วแต่ดวงนะคะเนาะ เป็นไปตามบรรยากาศธรรมชาติของ มาแล้ว <laughs> เห็นแม่ เห็นตาม ตาม ขึ้นได้ไหมตรงนี้ หนูขึ้นไม่ได้ เพราะว่าหนูกลัวตก เขามีช่องระหว่างบันไดตรงนี้ เขาไม่กล้าขึ้นนะคะ น้องหมาน้อยปะ ไปละ ไปละ <laughs> บิดขี้เกียจน่ารักเชียวนะคะ นำค่ะ เมื่อกี้เพิ่นนอนอยู่ ปาก็เลยลอย <coughs> ลอยขึ้นมาว่าจะขึ้นมาเบิ่งต้นผักต้นพืชนะคะเนาะ ต้นพืชอยู่ทางนี้นะคะเนาะ มันก็ขึ้น ช่วงนี้มันขึ้นหลายเลยค่ะ พืชในธรรมชาติ เฮาหาเก็บผักเก็บหยัง ดีมากๆ เลยค่ะ ที่มีคนไทยเนาะค่ะเนาะ ที่มาอยู่ก่อนหน้านี้ สรรหาพืชผัก แล้วก็สามารถบอกให้เฮาได้ คนที่มาทีหลังนะคะเนาะ มาอยู่ต่างประเทศได้รู้ว่าผักชนิดนี้กินได้ กินบ่ได้ หรือว่ารสขมรสหยังไปเทียบกับสะเดา หรือว่าผักอะไร ขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ ดีๆ ค่ะ กินแล้วเฮาก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดีนะเนาะ มันก็เป็นแบบกินอิหยังที่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะเนาะ มาช่วงนี้พอดีโควิด ผักแพงแพงค่ะ แพงขึ้นเป็นแบบเท่า เท่าหนึ่งเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ คนที่เพิ่นรู้จักผักเพิ่นก็ไปเก็บผักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถูกได้แบ่งผัก ผักเสี้ยน ผักกระเทียมมาถึงปาเนาะค่ะเนาะ งานที่ปาเฮ็ดนี่ หมายถึงว่าการปลูกผักนี่เป็นฮ็อบบี้ เป็นงานอดิเรกเนาะค่ะเนาะ มันบ่พอสิได้กินอิหยังหลายดอกค่ะ จั่งแฟนปาเว้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เว้าว่า เธอซื้อผักกินตลอดปีน่ะ เธอจะบ่หมดเงินท่อเธอซื้อเม็ดพืช และก็ดิน และก็ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการลงทุนในการเฮ็ด อ๋อ บ่นับที่ตั้งเด้นี่ ที่ตั้ง ที่นั่ง ที่วางผักนะคะ ชั้นวางนั่น นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ปาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มันก็จะค่อนข้างจะต้องเฮ็ดชั้นวาง แล้วก็ซื้อดิน ซื้อหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในปีต่อๆ ไปเฮาก็สามารถใส่ของเก่าได้ อย่างเช่นดินเนาะค่ะเนาะ เฮาสามารถปรุงดิน ปรุง เหมือนปรุงอาหารเนาะค่ะเนาะ ใส่ผัก ใส่อาหาร ใส่ฮอร์โมนเนาะค่ะเนาะ ในดิน แล้วก็ผสมให้ดินนั้นเป็นดินที่มีสารอาหารในดินเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่ดินเก่าเฮา ปีนี้ปาซื้อดินหมดหลายถุง ซื้อหมดหลายมากๆ เลยค่ะ ซุปีนี้แฟนเขาจะปลูกดอกไม้แต่ว่าปีนี้สงสัยลืมหรือยังบ่ซื้อก็บ่รู้นะคะสิ้นเดือนพฤษภาแล้วนะคะ เพิ่นว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะซื้อดอกไม้เดี๋ยวรออีกจักหน่อย เพิ่นอาจจะลืมแล้วเพิ่นอาจจะเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจจะลืมเรื่องดอกไม้ไปเลยจั่งใดปาก็บ่รู้นะคะ เพราะว่าปาจะบ่เน้นดอกไม้ปาจะเน้นผักของปานะคะเนาะปามักอิหยังที่แบบปลูกแล้วกินได้ ถ้าสมมุติว่ากินได้แล้วมีดอกด้วย อย่างเช่นอะไรนะต้นเชอร์รี่หรือว่าต้นหลายๆต้นเนาะค่ะเนาะต้นพืชยืนต้น มันก็จะมีดอกของมันเนาะค่ะเนาะคือจั่งอิหยังล่ะที่ปานึกได้นี่มันจะมีช่วงระยะสั้นๆที่ว่าต้นคือจั่งบักม่วงซี้ดอกมันจะน้อยๆแม่นบ่ค่ะ Cherry Blossom จั่งซี้มันจะเป็นต้นเชอร์รี่ที่มีดอกงามๆแต่ว่าผ่านไปสักช่วงระยะสั้นๆ มันก็จะเป็นผลเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็มักอยู่ค่ะมักเป็นดอกไม้แล้วก็สุดท้ายแล้วมันเป็นผลให้เราได้กินเนาะค่ะเนาะอันนั้นปามักค่ะนั่นแหละค่ะช่วงนี้กำลังเบิ่งแบบบักแงวกับบักไฟเนาะค่ะเนาะเอาต้นตอนมาปลูกมันถึงจะได้กินเร็วแล้วก็มันจะได้ไม่สูงนะคะเนาะกำลังแบบบอกพ่อขอให้พ่อแบบเฮ็ดอยู่ค่ะเพิ่นก็สิยากงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิมายากแต่นำปาสั่งว่าปาบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะปาก็เลยกลายเป็นว่า เป็นคนใช้ <laughs> คนใช้ทั้งทางนี้ทั้งทางนั้นเนาะค่ะเนาะบ้านพ่อให้เฮ็ดให้นะคะกับแม่นะคะเท่าที่เพิ่นมีพละกำลังนะคะจั่งซี้ล่ะค่ะคนมันบ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะเอาโอแล้ว ลางคนอาจจะถือเนาะค่ะนั่งบันไดเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนจะมาต่างประเทศก็มายาก คนจะไปเมืองไทยก็ไปยากค่ะ มันก็เลย <laughs> เฮ็ดให้คิดพ้อว่า โอ้ มาไกลเนาะมาจนกลับบ้านบ่ได้เนาะค่ะเนาะว่า คือว่าเนาะค่ะเนาะคนเราโชคชะตาพาไปไสมันก็ต้องไปหม้องนั้นเนาะค่ะเนาะก็มีครอบครัวมีหยังก็ต้องเดินทางไปนำครอบครัวนะคะแต่ว่าถ้าอยู่บ้านนี่ถ้าไปกักตัวอยู่บ้านคือส่ำอยู่นี่ยังบ่ได้เฮ็ดงานประมาณโอ้หลายเดือนเติบแล้วค่ะจะครบปีหนึ่งแล้วคือสิปลูกต้นไม้ได้หลายต้นแล้ว <laughs> ห่วงแต่ปลูกต้นไม้ต้นพืชค่ะ ผู้ใดอะคันมีที่เนาะค่ะเนาะปลูกต้นไม้ไว้เด้อจะได้มีกินอันแม่ปาก็โดนผลกระทบโควิดอย่างคักเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับหลายๆคนก็บ่ปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเรามีสวนเนาะค่ะเนาะมีสวนก็บ่เป็นสวนใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่ามีบักม่วงนับต้นได้นี่แหละ แต่ว่ามันก็ทำเงินได้อยู่แล้วก็มันก็มีหลายพอจะได้ขายอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนเพิ่นก็ขายบักม่วงได้ ช่วงนี้มาไม่ได้เลย มะม่วงหล่นเต็มพื้นแจกคน คนก็ที่ไหนเขาจะเอาล่ะทีนี้ ที่ไหนเขาจะอยากได้ ถ้าสมมุติว่าความแซ่บของมะม่วงนะคะ มันก็บ่ได้ต่างกันบ่ได้แต่ละคนแต่ละบ้านมีเนาะค่ะเนาะ หรือว่าก็จั่งใดก็สิมีบักม่วงมันที่คนสะออนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บักม่วงสุกที่แบบชนิดที่หอมๆแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีบักม่วงพันธุ์อิหยัง สามฤดูหรืออิหยัง อาจจะบ่แม่น อาจจะบ่ฮู้จักชื่อมัน แต่ว่ามันจะแซ่บกว่าบักม่วงแก้วว่าซั่นแม่ว่า นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็ปาดแช่แข็งไว้ให้ปาเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนนะคะ แถวบ้านปานั้น เพิ่นก็มีต้นบักม่วงกัน เอาไปฝากไผบ่มีไผเอา แต่ก่อนก็ยังพอขายได้เนาะค่ะเนาะ ที่ขายเนี่ยเพราะว่ามันก็มีแบบเหลือหลาย มีหลายนะคะ มันก็ได้ขายของในสวนเนี่ย ข่าตะไคร้ได้ขายค่ะ แต่ช่วงนี้เพิ่นอาจจะแบบลดลงแล้วในการปลูกการฝังอิหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าของมาจากสวนปานี่ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบพืชที่ปลูกกิน แต่ว่าเราสามารถเอาไปขายได้เนาะค่ะเนาะ แล้วปามักตรงนี้แหละค่ะ ที่ว่าอยู่บ้านปาสามารถแบบย่างไปเก็บของอิหยังที่แบบใบตองอิหยังซี้ ถ้าปาต้องซื้ออยู่นี่ปาเหลือใจนิดนึงค่ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างซื้อหมด เป็นเงินเป็นทองหมด มีช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงเขาเอิ้นอิหยังอะ ช่วงที่แบบ เขาเอิ้นอิหยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ช่วงเนี้ยเขาเอิ้นว่าช่วงแบบโปรโมชั่นของจากธรรมชาติเลยค่ะ ที่ธรรมชาติคืนกำไรให้เนาะค่ะเนาะ คนในต่างแดนที่แบบสามารถ บางคนน่ะปลูกพืชผักเขาเรียกว่าเฮิร์บ เรียกว่าสมุนไพร หรือว่าของที่แบบผักสวนครัวนะคะเนาะ ฝรั่งเขาจะมักปลูกผักสวนครัว แต่ว่าคนไทยเราเนี่ยปลูกผักอย่างใหญ่เลยค่ะ ปลูกบักแตง บักโม่ ปลูกบักพริกหยวก นู่นนั่นนี่เนาะค่ะ หลายอย่าง แต่ว่าฝรั่งเขาจะปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ว่าบางคนก็จะเฮ็ดเป็น drivhus คือแบบ greenhouse หรือหยังประมาณนี้แหละค่ะ เขาก็ปลูกอยู่ แต่ว่าก็แถวปานี่บ่มีค่ะ แถวปานี่มีความรู้สึกว่าโตปานี่มาจากบ้านป่าบ้านสวน แล้วก็มาปลูกต้นไม้เนาะค่ะ ปลูกพืช เดี๋ยวปาจะออกไปเบิ่งข้างนอก เพราะว่าได้ยินเสียงแบบเงียบนานแล้วค่ะ เพื่อนบ้านขยันมากค่ะ มื้อวานนี่เพิ่นกะขุดอันรากต้นไม้ เพราะว่าพวกปาจะเฮ็ดฮั้วแบบแบ่งกันเนาะค่ะเนาะ ต้องทำร่วมกัน ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันต้องซอยกันนะคะ ก็จะไปซื้อไม้ซื้ออะไรมากั้น แทนที่จะเป็นต้นสนนะคะเนาะ ที่เป็นรั้ว แป๊บนึงค่ะ อันนี้ปาใช้แอปพลิเคชันนะคะ ในการถ่ายวิดีโอค่ะ มีคำถามเนาะค่ะเนาะ ที่คนติดตามกันนี่แหละค่ะว่า ปานี่แม่นทุกข์จักเทื่อบ่เนาะค่ะเนาะ ทุกข์อยู่ค่ะ ทุกข์อยู่ ก็มีอยู่ค่ะ กะทุกคนเนาะค่ะเนาะ ต้องมีมุมที่บ่สบาย มุมที่บ่ได้เอามาออกสื่อเนาะค่ะเนาะ ก็มีทุกคนแหละค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาล่ะค่ะ แต่ปาก็จะบ่เป็นคนที่แบบ เอิ้นว่าหยังอะ บ่สามารถดราม่ากับผู้ใดผู้อื่นได้ที่นอกเหนือจากคนที่เจ้าของสนิทลึงอีหลีเนาะค่ะเนาะ ปาเป็นดราม่าควีนคนหนึ่ง คือแบบว่าคนที่ดราม่าที่สุด <laughs> มีเป็นโมเมนต์นั้นมีนะคะ แต่กะเฮาจะบ่ได้สื่อออกมาตรงที่เฮาแบบให้คนทั่วไปได้เห็นเนาะค่ะเนาะ อันผู้ใดที่ปาดราม่านำ ผู้ใดที่ปาคุยผิดเถียงโต้เถียงได้ นอยได้ งอนได้ ก็คือคนที่ใกล้ชิดกับปาที่สุดเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นครอบครัว บ่ว่าจะเป็นขนาดเพื่อนนะคะ เพื่อนสนิทนี่ค่ะ ปาก็บ่มีดราม่านำนะคะ จะบ่มี นอกจากว่าเขาจะดราม่ากับปาเนาะค่ะเนาะ กะคนที่สนิทที่สุดที่จะเห็นปางอน ปาแสดงอาการที่บ่น่า ไม่น่าจะเป็นปลา <laughs> เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนต้องมีมุมนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเฮาจะสื่อไปทางใด เพราะว่าถ้าหลายคนที่ติดตามหรือฟังมาฮอดตอนนี้เนาะค่ะเนาะ หลายคนก็สิรู้จักปาในมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นมุมหนึ่งของชีวิตเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคนเฮาก็มีหลายๆ มุมเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็บ่ได้เอามาให้โลกเห็น <laughs> เนาะค่ะเนาะ ต้องลึงอีหลีเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ปาค่ะ มาเบิ่งอันนี้ ความสุขความทุกข์มีซุคน บ่มีผู้ใดสุขตลอดหรือว่าทุกข์ตลอดเนาะค่ะเนาะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็มี แต่มันก็บ่ได้สามารถเอามาเว้ามาอิหยังได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย คือลมเด้อ ลม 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 เบิ่งดูค่ะ อันนี้ปาเฮ็ดมื้อวานเนี่ย คนที่นี่เขา ธรรมชาติของเขาไม่ให้ บรรยากาศของเขาไม่ให้ในการปลูกพืชเนาะค่ะ เขาก็เลยบ่ได้ชินกับการปลูกพืชคือคนที่มาจากเมืองไทยคือจั่งเฮาเนาะค่ะ บ้านเรานี่ปลูกได้ตลอดชาติคือว่าล่ะค่ะ อันนี้ Forget me not นะคะ ซื่นดีเด้อค่ะ นี่ ปาย้ายจากธรรมชาติของเขามาใส่ในพอตนะคะ เดี๋ยวเอาเขามาเลี้ยงจะดีไหม ของจากธรรมชาติแล้วเราเอามาใส่พอต แต่ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือของสองอย่างนี้เอาในพื้นที่ตัวเองนะ โอเคค่ะ ปาปิดคลิปแค่นี้นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ปาบ่มีหยังมากค่ะ ปามาหาหมู่เว้าซื่อค่ะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเด้อไทยแลนด์นะคะ มาอยู่ไกลบ้านหลายเติบ กลับบ่ได้นะคะ ติดโควิด เครื่องบินติดโควิด บายค่ะ